สวัสดีครับกับผมนายพงศรินทร์ สิทธิวีระกูล รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่สอง หมู่เรียน หกหกทับสิบสอง นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องการบวกจำนวนเต็มนะครับ ในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะครับ สามารถแบ่งได้เป็นสามแบบก็คือ หนึ่ง คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะครับ สอง คือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะครับ และสามก็คือการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะครับ ในอย่างแรกนะครับ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เราสามารถใช้เส้นจำนวนแสดงผลบวกโดยวิธีการนับไปทางด้านขวานะครับ อย่างตัวอย่างแรกนะครับ โจทย์ให้มาว่าจงหาผลบวกของ สาม บวกกับ สอง นะครับ เราจะเริ่มจากจุดแรกก็คือฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือ สาม เราจะเริ่มจากจุด สาม ทีนี้เราต้องการบวกเพิ่มไปอีก สอง ก็คือบวกไปทางด้านขวาอีก สอง จำนวน ได้ดังนี้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ห้า นะครับ ต่อมาจงหาผลบวกของ สาม บวกกับ สาม นะครับ เราจะเริ่มจากจุดที่ สาม นะครับ และโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราบวกเพิ่มไปอีก สาม ก็คือบวกไปทางด้านขวานั่นเอง บวกไปเพิ่มไปอีก สาม จำนวนก็คือ สาม ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ หก นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จงหาผลบวกของ สอง บวกกับ ห้า นะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็คือ สอง และบวกเพิ่มไปอีก ห้า ก็คือบวกเพิ่มไปทางด้านขวาอีก ห้า จำนวนนะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เจ็ด นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นเรื่องของการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ เราสามารถใช้เส้นจำนวนแสดงผลบวกโดยวิธีการนับไปทางด้านซ้ายนะครับ อย่างตัวอย่างข้อแรกนะครับ จงหาผลบวกของลบสามบวกกับลบสองนะครับ ในตัวเริ่มต้นของเราก็คือตัวแรกก็คือลบสาม ทีนี้เราต้องการบวกเพิ่มไปอีกลบสองก็คือบวกไปทางด้านซ้ายอีกสองจำนวน คือลบห้าดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบห้านะครับ ต่อมานะครับ จงหาผลบวกของลบสามบวกกับลบสาม อย่างแรกเราจะต้องแสดงตัวเริ่มต้นก่อนก็คือลบสาม ต้องการบวกเพิ่มไปอีกลบสามก็คือบวกไปทางด้านซ้ายอีกสามนี้นี้นี้คำตอบข้อนี้ก็คือลบหกนั่นเอง ต่อมานะครับ จงหาผลบวกของลบสองบวกกับลบห้านะครับ อย่างแรกเราจะให้จุดเริ่มต้นก่อน ก็คือลบสองบวกไปทางด้านซ้ายอีกลบห้าได้อย่างนี้ สี่ ห้า ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ลบเจ็ด ต่อมานะครับ จะมา ทำตัวอย่างให้ดูเรื่องของการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะครับ เราใช้วิธีการของการบวกของชาวจีน เราจะให้ หัวใจนะครับ แทนจำนวนเต็มบวก และรูปดาวแทนด้วยจำนวนเต็มลบนะครับ ในหัวใจหนึ่งดวงก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง และถ้ามีหัวใจสองดวงก็คือการเอาหนึ่งมาบวกกันหนึ่งมีค่าเท่ากับสอง และต่อมาเราจะให้รูปดาวแทนด้วยจำนวน ลบหนึ่ง แล้วก็ถ้ามีดาวสองดวงก็คือเอาลบหนึ่งมาบวกกับลบหนึ่ง ดังนั้นดาวสองดวงก็คือลบสอง และถ้าเรามีหัวใจกับดาวอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ก็คือสามารถจับคู่ได้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับลบหนึ่ง คำตอบหรือค่าของมันก็คือศูนย์ เราจะใช้วิธีการหักออก ต่อมานะครับตัวอย่างก็คือตัวอย่างของข้อนี้ก็คือลบสองบวกกับสองอย่างแรกเลยเราจะแสดงรูปดาวก่อนซึ่งแทนจำนวนเต็มลบ ซึ่งข้อโจทย์ของข้อนี้ก็คือลบสองจึงมีดาวทั้งหมดสองดวง และบวกด้วยหัวใจที่แทนจำนวนเต็มบวก ซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็มีสองเหมือนกันดังนั้นหัวใจของเราก็จะมีสองดวง ซึ่งเราสามารถจับคู่ได้สองคู่ ซึ่งแต่ละคู่พอจับคู่กันแล้วมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือศูนย์ โจทย์ต่อมานะครับ คือลบหกบวกกับสองอย่างแรกเลยเราจะให้ รูปแทนจำนวนของจำนวนเต็มลบก่อนเพราะว่าจำนวนเต็มลบอยู่ข้างหน้าคือให้ดาวแทนจำนวนเต็มลบ ได้ทั้งหมดหกดวง และหัวใจทั้งหมดสองดวง เราสามารถจับคู่มันได้ทั้งหมดกี่คู่สองคู่นะครับ พอเราจับคู่แล้ว สองตัวนี้ก็คือมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเหลือทั้งหมด สี่ ซึ่ง ดาวรูปดาวของเราเป็นตัวแทนของจำนวนเต็มลบดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบสี่นั่นเอง เราสามารถแสดงผลบวกของจำนวนเต็มลบ กับจำนวนเต็มบวกด้วยเส้นจำนวนได้ดังนี้นะครับ อันนี้คือโจทย์ของการ สร้างเส้นจำนวนเราจะเริ่มจุดเริ่มต้นก่อนก็คือลบสาม ต้องการบวกเพิ่มไปอีกห้าเราจะบวกด้วยจำนวนเต็มบวกดังนั้นบวกไปทางด้านขวานะครับ บวกเพิ่มไปอีกห้า ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือสอง ต่อมานะครับ จงหาผลบวกของลบสิบ บวกด้วยเก้าก็คือเราจะให้จุดเริ่มต้นก่อนก็คือลบสิบทีนี้เราบวกเพิ่มไปเก้าซึ่งเก้าเป็นจำนวนเต็มบวกเลยบวกไปทางด้านขวาอีกเก้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั้นคำตอบข้อนี้ก็คือลบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ครูจะให้มาดูเรื่องของโจทย์ปัญหาบ้าง ในข้อนี้นะครับเราจะให้เต่าตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ที่ระดับลบสิบเมตรจากระดับน้ำทะเล และวาฬตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ที่ระดับลบยี่สิบสองเมตรจากระดับของเต่า อยากทราบว่า วาฬตัวนี้ว่ายน้ำอยู่ที่ระดับกี่เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับเรามาดูก่อนอย่างแรกเลยเต่าของเราอยู่ที่ระดับลบสิบเมตรถูกไหม นี่เต่าอยู่ระดับลบสิบเมตร และวาฬของเราอยู่ที่ระดับ ที่ ต่ำลงไปจาก ปลาวาฬอีก ยี่สิบสองเมตรนี่นะขอจัดก่อน นี่ ลงมาจากเต่าอีกยี่สิบสองเมตร ซึ่ง โจทย์ข้อนี้ต้องการทราบว่าวาฬตัวนี้ว่ายน้ำอยู่ระดับกี่เมตรจากน้ำทะเลซึ่งวาฬว่ายอยู่ต่ำลงมาจากเต่าอีกยี่สิบสอง ลบยี่สิบสองเมตรซึ่งมันไปในทางทิศเดียวกันดังนั้นเราจึงเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันและได้ลบสิบบวกกับลบยี่สิบสองคำตอบข้อนี้ก็คือ ลบสามสิบสองนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการบวกจำนวนเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะครับแล้วก็จำนวนเต็มการบวกของจำนวนเต็มลบกับจำนวน เต็มบวกนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้า ได้ความรู้มากก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย